อ่าครับผู้ชมครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง Khaopun ZERO นะครับผู้ชมไม่ต้องคิดหนักมากนะครับวันนี้คือเกมเลย generic roleplay นะครับผู้ชมเหมือนปิกาชานี่ผมก็จะลองมาเล่นดูบ้างนะครับ คือผมเล่นคร่าวๆมาแล้วนะ ผมเล่นไป ร้อยสามสิบ นาทีเท่ากับ สอง ชั่วโมงนะครับผู้ชม สอง ชั่วโมง สิบ นาทีนะสำหรับผม แล้วผมก็มีเงิน สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะ ทีนี้ผมตัดด้วยนะครับผู้ชม เพราะผมกลัวผู้ชมเบื่อแล้วผู้ชมไปนะครับผู้ชม นะผู้ชมครับคือผมจะเลือกอาชีพ เออ เออ อืม เออ อาชีพประชาชนดีกว่านะครับผู้ชม หรืออาชีพหมอดีช่วยได้บาบาเลียนก็หก เย่ผมเลือกอาชีพนะ โอ้ เมืองสุขดีไหมนอกด Q เพื่อวิ่งนะครับผู้ชม ส่วนในแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์คือมันจะมีคำบอกอยู่แล้วนะครับ Fishing มีใครมาซื้อไหมโอ้ อะไรนี่ จะได้สามสิบบาท ใน ในห้าสิบสาม โอ้ มีคนมาซื้อแล้ว นาย จะเอาไปตกปลาเหรอ โอเค อืม นั่งอยู่ตรงนี้ได้เงินนะ โอเค ผมไปหาอะไรตื่นเต้นดีกว่า เออ อ๋อ อ๋อ Jester ทำผมนะครับผู้ชมเมื่อกี้ Jester นี่ป่วนจริง ขอหน่อยนะเพื่อน เอ้ย Speakerman นายก็มาอยู่ในหมู่บ้านนี้จริงเหรอ ทำไมนายถึงไม่ไปอยู่ในโลก multiverse อ่ะ ไปจัดการพวก Skibidi Toilet อ่ะ นาย โอ้ ผู้ชม คือผมว่า จะต้องลองไปตรงนี้บ้างแล้วว่ามันคืออะไรนะผู้ชม โอเค มา อ๋อ มันคือจอนะผู้ชมแปลเป็นไทยก็แปลว่าคุกนะ นายอ่ะจะทำอะไรอ่ะ นายติดคุกโดยข้อหาอะไรอ่ะ เป็นโจรแล้วนะผู้ชม หลังจากเราเข้ามาในคุกเราก็จะเปลี่ยนอาชีพนะ อันนี้เป็นคุกนะครับผู้ชม เออ เป็นสิ่งใหม่ที่ดีนะคะ กลับดีกว่า ไม่น่ามาเลยกู ดูเหมือนจะมี ตรงขายอาหารด้วยนะครับผู้ชม โอ้ย เสียงเพลงอะไรนี่ ไม่ต้องมาเลยเสียงเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะผู้ชม ผมจะไม่ทนแล้วนะ พวกเพลงนี้ มีตรงขายอาหารด้วยนะผู้ชม นินวอลเกอร์ เออเพื่อน นายช่วยไปขายอาหารให้เราหน่อย เออ เนน เนวอลวอลเกอร์ พิมพ์ถูกไหมเนาะนินวอลเกอร์ โอเค ผมพิมพ์ผิดนะ วอลเกอร์ ภาษาของผมวอลเกอร์ โคตรเชี่ยเลยนะผู้ชม โอ้ ตอนนี้จะมีคนมา ถามก่อน หิว ดูแม่งเลยอ๋อ ลืมไปมีร้านน้ำอยู่ข้างๆ เป็นน้ำบ็อกซี่นะ อันนี้ เอ็น พี ซี เป็นคนขายให้เรานั่งแต่ตรงกลาง โอเค ผมขอน้ำบ็อกซี่หนึ่งนะ โอเค ผู้ชมคือผมจะกินนะ ว่ามันเพิ่มไหม อืม เอา กินดิ อืม เออเออเพิ่มมาอยู่ครับห้าฟุตเพิ่มมาห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผู้ชม เพิ่มอีกไหมโอ้หมดแล้วเพิ่มมาห้าเองเหรอ ไม่มีคนขายเลยอ่ะอู้แย่อู้ รู้โคตรแย่เลยว่ะ โอ้มีคน riot กันด้วยอ่ะเป็นการประท้วงนะว่าไอ้เชี่ยไอ้ raider ตัวนี้มันโคตรกากด้วยว่ะมันโคตรกากนะคุณผู้ชม เป็นการขับไล่นะที่โคตรกาก นะโอ้ไม่ได้ด่าเป็นการขับไล่หัวหน้าที่กากนะผมพูดผิดเมื่อกี้เป็นการขับไล่ที่โคตรกากอะไรผมไม่ได้พูดนะ เออนินวอลเกอร์เพื่อนนิน อ๋อบักฮานี่หาเรื่องบ่ เฮ้ยผู้ชมเมื่อกี้ผู้ชมได้รู้ท่าแท้ของผมละชิบหาย เออ นิวอลเกอร์ ต้องการอาหารอุ้ยเฮียอาหารจานละห้าเลยเหรอ เออเจ้าของบ้านเกินไปแล้วนะเอ้ยเจ้าของหมู่บ้านเกินไปแล้วนะเจ้าของเท้าเนี่ย ก็มันจะเอาอะไรนักหนาเนี่ย แม่งมันหิวเกินไปปะเนี่ย โอ้ ยินวอเกอร์เพื่อน ไปหน่อยเออนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเดี๋ยวได้เวลากินแล้วนะอ่ะอันนี้เป็นอาหารห้าดาวนะคือผมจะเก็บไว้ตอนจำเป็นนะผู้ชม มาโอเคไปหาอะไรทำดีกว่า เอานะผู้ชมหลังจากคือผมไปรอคร่าวๆนะผมก็ได้ fishing มาแล้วนะจริงๆผมไม่ได้อยากได้หรอกเออแต่ผมคิดเลยไม่ออกจริงผมก็เลยตัดมาตอนตกปลาดีกว่านะโอเคคือผมจะไปด้านล่างนะอันนี้เป็นแพ็คอัปเดตที่มานานแล้วนะผู้ชม ก็มันเป็นอัปเดตตอน วี สอง เท่าไหร่นี่แหละโอ้มีเพื่อนตกด้วยโอ้ยมีแอร์มีแอร์แอร์เปิดแอร์ เออวะถ้ารู้ว่าน้ำท่วมอยู่ในนี้มันจะเป็นยังไงนะผู้ชม อ๋อผู้ชม เมื่อกี้เห็นไหมอะไรโอ้มีอยู่แล้วปลาผีปลาผี ปลานี้น่ะ นะขอเก็บอ้าวเลือดลดอ้าวอ๋อเราได้ค่าอาหารด้วย hunger นะก็ได้มาสามอาหารนะผู้ชม อ่ะแล้วผมก็ได้เงินด้วยนะครับผู้ชมตอนนี้ มานะครับผู้ชมผมจะเก็บอาหารนะ มาผมจะเอาปลานะผู้ชมตอนนี้คือผมจะเอาปลานะผู้ชมมาผม โอ้ปลาอะไรวะเนี่ยผู้ชมโคตรดีเลยนะผู้ชมตอนนี้ปลาเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับผู้ชมโอ้ไปไหนอีกวะไม่ไม่เอาละเป็นอย่างอื่นดีกว่านะครับผู้ชม ไม่ตกปลาแม่งละมันน่าจะเก็บยากมากเลยนะมีปลาฉลามด้วยนะครับผู้ชมที่จริงในอัปเดตแพ็คนี้นะโอเคขึ้นไปด้านบนดีกว่า โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยผู้ชม เมืองโคตรเหี้ยเลยนะผู้ชมตอนนี้ เต็มไปด้วยพวกมนุษย์นะที่อยู่ด้วยกันแล้วมันก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะผู้ชมเมื่อกี้มีคนตายกันด้วยนะ โอ้เมื่อกี้มีคนตายมันเยอะเลยนะเมื่อกี้ผู้ชมน่าจะไม่เห็นนะคนตาย อยู่สามคน นะผู้ชมเลสเตอร์นั้นน่ะจะสามารถปรับภาษีได้นะซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่โคตรแย่เลยนะเคยปรับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีคนมาเก็บนะ เสียเงินไปสองร้อย หาแดกไม่ได้เลยนะเรา โอ้มีวอลเกอร์เพื่อนมีใครรับสมัครไหมโอเคเพื่อนเฮ้ยเอาหมักบะฮานี่มาต่อยกูหาสแต็กว่ะ มาผู้ชมเมื่อกี้ มามีอะไรอยากเข้าไหมนี่ยังอย่าพิงกูเฮ้ยผมตายเออเออเออหนีละไม่อยู่ละ โอ้ผู้ชมเมื่อกี้ผมเกือบตายนะเมื่อกี้ผมไปฮิวมาแล้วนะซึ่งผมก็พิการเรียบร้อยนะผู้ชมครับเออโบละเบื่อแล้วล่ะผู้ชมครับเจอกันคลิปใหม่นะครับบายเบื่อแล้วบาย